สวัสดีครับเอกเขมคิดถึงแย่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกตัวจริงเสียงจริงเอกเขม หล่อด้วยนิสัยดีด้วย
ป๋า ป๋าบอกจะ
รอแบบใหญ่มาก ตัวใหญ่มากกลับมาคราวนี้
ตัวไม่ใหญ่เขาหลับพอดีเพรียว
อ๋อ
หน้าตาดีแล้วก็นิสัยดี
อ๋อ
สุดยอดน่ารักเสมอ
ป๋าเชียร์ให้หน่อย
ก็
เชียร์น้องให้หน่อย
น้องเขาคนสวยนะ
ใช่น้องน่ารัก
อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะแต่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ต้องสู้ต้องสู้ไหม
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่อุปสรรคเขาเยอะเขาสวยคนจีบเยอะ
หนูไม่ยากหรอกพี่เขมตกลงกันเลยว่าเดือนเท่าไหร่
เออ
เดือนเท่าไหร่มาหากี่ครั้งอย่างเงี้ย
เออ
แน่ พ่อมอดมาบ่มี
เออ
ทุกวันเลย
เกียรติ
อ่ามาทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวัน
ไหวหรือเปล่า
มาทุกวัน
ไหวหรือเปล่านั่งรถไกลๆมาหา
น้องไม้ปลาฉลามมีเกล็ดไหม
<laughs> อ่ะ
เวลาเขามาเห็ดกินเนี่ย
ปลาฉลาม
ปลาสลาม
ปลาฉลามมีเกล็ดไหม
บอมี่ได้หรอ
มี
นี่คือเพิ่นเอามาให้เอาให้เท่นึงเอาเด้ไปรอบก่อนรอบนี้ไปอีก
ไหนเกตปลาฉลาม
อันนี้เด้ผู้อยู่ทะเลจะเข้า
ปลาฉลามมีตะครีบเกล็ดไม่มี
อิหยังคือว่าปลาฉลามมีเกล็ด
บอมี่
เกล็ดไม่มี
ปลาฉลามไม่ต้องเอาเกล็ดออกให้ได้ถ้างั้นกินไม่ได้
<laughs> อ่ะต่อต่อต่อ
บอก ปลาฉลามบ่มีเกล็ดดอกมีแต่ปลาคอตัวมีเกล็ด
ต่อไม่เข็มแล้วต่อต่อต่อ ต่อต่อ
นั่นเนาะ
ปลาคอบางตัวกับบ่มี
ถูกใจไหม
บ่
เสกถูกใจไหม
ถูกใจนู่นคู่เลยแพ็คคู่เลย
อ่ะอ๋ออันนั้นโอเคน้องแป้งก็ไม่ธรรมดา
แพ็คคู่เลย
ทั้งคู่เลย
น่ารักทั้งสอง
น่ารักทั้งสอง
ถ้าว่าเอาเกล็ดออกเนี่ยคือกินบ่ได้เลย
ชอบ
ชอบชอบ
เขาเจ้าว่า
ไหนบอกว่าจะเก็บรีสอร์ทไว้ให้ผม
<laughs> อ่ะ
ขายซะแล้วไม่ให้ผมเลย
ไม่ให้เขาก็โอเคเขาจะซื้อ
ให้เขาดูแลแล้วโอเค
ไม่เข็มจะซื้อก็ได้
โอ้ย <laughs>
<laughs> เออ
มันแหง่ได้เลยเขาเจ้าเนี่ยแหง่กินบ่ได้เลยดิ
เออ
มันเป็นสากๆดิ
ใช่ มันแหง่ ภาษาอีสานว่าอะไรครับแปลว่าอะไรลูก พจนานุกรมเปิด คำว่าแหง่
<laughs> ไอ้เกมคุยต่อเลยยังไม่จบเลยเรื่องอะโอ้ย มันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยแม่เนี่ยแต่น้องเขาน่ารักนะ เข็ม
เมื่อตอนเย็นป๋าหนูจะไปสมัครแดนเซอร์แต่หนูติดข้อเดียวเขาก็เลยไม่รับหนู
เหรอ
หนูเด้าไม่เป็น
หน้านะ
เด้าไม่เป็น
อ๋อลองหน่อยดินิดนึงอ่านิดนึง
เด้าไม่เป็น
อ่า
ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น
เด้ายังไง
เดามันต้องแบบนี้
<laughs>
บ่ผ่านพะนะเบิ่ง เอเดาแห้งแท้
อ่า
เดาค่อยๆนะ
แอลดีอยู่ได้ละอาย
ควงสว่านก็เป็นเด้
กฎ ของแม่เข็ม นิสัยแม่เข็ม ใจถึงพึ่งได้อ่า
โอ้ยเอาซ่อนสุดดูชุดดูชุดดูชุด
<laughs>
อันนี้พี่คำมอนกำลังจะขึ้นวิ่งว่าวนะครับ
อ่า อ่า
เกล็ดมันน่ะมันจะเป็นละเอียดละเอียดเหมือนกับทรายเลย
คามอน
พี่คำมอนวอนกุเดช
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหนองกล้วย
เมื่อก่อนนี้เอาเพลงเขามาร้องอยู่ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนทุกวันนี้ก็ร้องไปรถแห่ก็ร้อง
เหรอร้องไหม
ใช่จดหมายสามซองน่ะ
โอเค โอเค
ครับผม
อ่า สุดยอดเลย
<laughs> รับมุกผมด้วย จดหมายสามซองไม่ใช่เพลงพี่เขา
<laughs>
รับมุกผมหน่อย
เหรอ
โอ้
ไม่เออใช่ ไม่ใช่เพลงเออใช่ขอโทษทีว่า
วิ่งเบาวิ่งเบา
เออว่าใช่
อย่างหาที่ป๋ามดเนี่ยเป็นคนภาคกลางโดยเฉพาะเลย
ว่า ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ป๋ามด ป๋ามดผมขอความรู้หน่อย
ครับผม
ปลาฉลามเนี่ยมันถ้าเราไม่ทำให้มันดี มันจะกินไม่ได้
ใช่
เวลาเรา ง่ำเข้าไปเนี่ย
อ่า
มันจะแหงแค้ว
อ่า
มันจะสาก
ภาษากลางเนี่ยเขาเรียกอะไร
ภาษากลางเหรอ
เคี้ยวเคี้ยวได้ด้วยหยำหยำปูยังเคี้ยว
เหมือนกับเรา เคี้ยวดินทรายอย่างเงี้ย
แล้วมันแงะ
ภาษากลางมีความรู้สึกเป็นคืออะไร
สาก
มันแงะมันยังฟ้า
มันสากแก้วมันสากลิ้นสาก
เออมันสากมันสาก
ใช่ไหม
แก้ว
สาก
ป้าเคยกินดินทรายไหมเคย
มันสากมันสากปากอะไรเงี้ย
ดิน มันสากเหรอ
สากลิ้นสากอะไรเงี้ย
แต่ภาษาอีสานว่ามันแหงหรือมันหยาปาก
มันแยง อ่าอ่ามันยา
ว่าแหลมว่ามันอัดแค่
อ่า
เพราะแล้วว่ามันเป็นหัดเหมือนกัน
พอแล้วสุดยอด
มันหัดกระถือกหลังล่างเดี๋ยวตะบะ
มันหัด
มันหัดกระถือกเด้เนาะพ่อเนาะ
ฮัดเชียว
แม่นมันหัดเดียว
เขาเอาเพลง คำมอนนี่เขาร้องทุกวันเขาเอาเพลง พระเอกเขมไปร้อง
เนี่ยเดี๋ยวพี่แกก็เอาเพลงผมขึ้นไปร้องแล้ว
จับ มา อ่าใช่
เพลงอะไรเพลงซักว่าว
เพลง
ชักว่าวเป็นเพลงของพระเอกเขมใช่ไหม
วิ่งเบ้า ใช่เพลง
ต้นฉบับใช่ป่ะ
แต่พี่แกเอาไปร้อง
อ่า
พี่แกมาร้องแต่วิ่ง ว่าว
cover cover cover
โอเวอร์
cover
พี่แกน่ะไปวิ่งว่าวแต่เธอน่ะชักว่าว
โอ้นี่เจ้าของเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขอโทษนะผมร้อง
ไอ้เจ้าของเพลงชักว่าว
ไม่ใช่
อยู่นี่ไง
เก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่ผมขอบคุณพี่เขาที่เอาเพลงผมไปร้อง
นี่ เดินเดินเดินแต่นี่เดินเดินเดินวันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
เออ
เออคำว่าที่เองมาอยู่เขาร้องเลยตลอด
ใช่ไหม
เออเพราะเป็นเพลงของเขา
เพลงเขาเหรอชักว่าวเหรอ
อ๋อ
เออ
เพลงเขาเหรอ
ชักว่าวใช่อาจารย์
วิ่งเบ้าครับ วิ่งเบ้าครับผมไม่ถือว่า
เจ้าของเพลง
วิ่งเบ้าครับ
เออ
ยังก่อน
ที่
วิ่งว่าว
รถแห่ก็ไปร้องอยู่ตอนนี้ก็ไปร้องอยู่
เจ้าของเพลง
เอาแล้วลองชักว่าว
อันนี้เนี่ยเคยเจอพระเอกเข็มเคยเจอตัวจริงป่ะ
จังยังเหรอ
ชักว่าว
ฮะ เคยเจอตัวจริงป่ะคำว่าหรือเจอรู้จักกันก่อน
ก็ นี่แหละเพิ่งจะมาเจอครับ
นะ ครั้งแรกนะ
วิ่งว่าวว่าแม่นซัก แม่น ซักว่าแม่นวิ่งแล้ว ซักมันชีวิตจริงแล้ว
แต่นี่ผมไอ้ไม้นี่โอเคนะผมว่าผ่าน
ก็โอเคหมดเนี่ย
สองคนนะ
โอเคไหมป๋า
เออก็โอเคแล้วคุณดี
เจ้าของคารมคมไทย
เออ
เขา
ประเภทว่ากับผู้สาวเนี่ยตายเป็นลาว
ป๋าติดต่อพี่เขมให้หนูหน่อย
ผมตาย
ได้อ้าว
เอ้า
ทำไมติดก็ติดต่อกันเองเลยนี่เนี่ย
มันบ่ได้มันบ่ได้
ยังไม่ได้ติด
ไม่ผมเคยติดต่อให้เขาหลายคนแล้วไม่ได้สักคนเลย
ติดยาก
<laughs> เชี่ย มันหลายคนแล้วมันท้อแล้วไง
ฉะนั้นพอแล้วป๋าเดี๋ยวผมหาเอง
อ่า เออใช่ดีกว่า
<laughs>
เจ๊งอาจารย์
โอ้พี่ป๋าลมหน่อย
อ่า
เดี๋ยวพี่แกร้องเพลงผมไม่ทันอีก
อ่า
โอ้ยอีกนาน
ผู้ใด cover ผู้ใดนี่
ขึ้นโคเบอร์ไอไปแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ไม่ยาก
ขอบคุณหลายๆครับ ผมแต่ว่าผมบ่เก็บลิขสิทธิ์หรอกแต่ว่าขอบคุณได้หลายๆครับ
ครับ
คันบ่มีเล่านี่ผมเพลงผมบ่ดังเด้
มากี่วันเนี่ย
ฮะ
มากี่วันเนี่ย
มา2 วันครับ
พรุ่งนี้ไปโน่นด้วย2 วันก็กลับอีสานแล้ว
ไปครับ กลับอีสานแล้วก็ไป
ใช่
หายังพอ
งานรถแห่
รถแห่ไม่น่าว่างของพระเอกเขมนี่คนเยอะแล้ว
ใช่
รับแจ้งจาก ของพระเอกเขม1หรือ2
2
2รับแจ้งจาก1บอกว่า1รถแห่เยอะบอกสู้พระเอกเขมไม่ได้เขาต้องโอ้โห
โอ้
พระเอกเขมนี่มีเขาเรียกแฟนคลับ
มัน
FC นี่ไม่ธรรมดา
คนอื่นเขาไม่รู้ไงพอเขาจ้างไปแล้วแบบ พอไปเห็นการเล่นกันอะไรแล้วแบบ หลังจากนั้นก็ไม่จ้างอีกเลย
<laughs> ไม่จริงไม่จริงไม่จริงแม่ ของเขาเหนียวแน่นต้องยอมรับว่าเขามี
เพราะว่าที่จ้างรถแห่หน่วย2ตอนนี้ก็คืออยากจะรู้
ว่า
อยากจะรู้
วิ่งว่า
อยากจะรู้
ก็
อันนี้วิ่งว่าวอันนี้เจ้าของเพลงอะไรนะน้องใหม่
ชักว่า
ชักว่าว
เจอ
ยังไงได้ปะ
เนี่ย
เพลงนะเพลงวิ่งว่าว
โอเคนะ
บอก
ไม่
ชักว่าวนะมันชีวิตจริง
ถ้าจะติดต่อพระเอกเขมนะไม่
ฟ้า
คุยเองคุยกับเขาเองเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าพี่ติดต่อให้มันจะผิดหวังเพราะติดต่อมาหลายคนไม่เคยสมหวังสักคนใช่ป่ะ
เออ
ปาติดต่อให้ เมียเขามั่ง
ไม่มีนั่นสักคนเลยใช่ไหม
ไม่มีส่วนเลยติดต่อให้ผมเมียเราไม่ใช่เมียธรรมดานะเมียผู้กองอย่างนี้
โอ้โหมีแต่ปืน
แมนมีแต่ปืน เอาแบบ ติดต่อให้ผมนะหัวซักหัวขวม ครับผม พอดำตั้งแต่มันขาวว่าหันผมเอานั้นผมใส่หมวกเข้าไปแล้วผมมัน
เออ อ้าวแต่นี่ เมื่อก่อนนี้รู้สึกบางเดี๋ยวนี้เต็มแล้วเนี่ย
อ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้วสุดยอดแล้ว ไม่เข็ม
เออ
มันก็หล่อแล้วได้ล่ะ
เอาอีหลีหันเบิ้ง
ว่าหาแล้วสวมหัวดิ
โอเค อ่ะเบเข็มผมพอแล้วครบ8แล้ว
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ทา พอสวมหัวแล้วมัน
ไอ้ครบ8แล้วก็ปิดคลิปให้ผมนะ
เอามีค่าแค่ 8 นาทีเท่าบ่เดี๋ยวนี้
8 แล้วแป๊บเดียว
ป้าทำไมเสร็จเร็วจัง
หมดแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว
ไปแล้ว
เอาแค่เต็มคลิปพออาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้ว
โอ
เก้า
ขอบคุณครับ
เคครับ
นาทีก็ได้
อะ
9 นาที
ไม่เอาแค่นี้พอเดี๋ยว9 นาทีคนไม่ดูไง8 นาทีมีคนดูโอเค
เดี๋ยว เห็นไหมเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ใหม่แล้ว
โอเคครับ
พี่
ขอบคุณมากครับเอกเขมครับที่ช่องผมขอบคุณน้องไมค์ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอเค
คำมอดบอกครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป้ากดแล้วก็เอาเริ่มใหม่
ครับ <laughs> โอเคครับติดตามผมครับ